เป็นศาลอะไรอ๋อ เป็นพญานาคนะคะท่านผู้ชม โอ้นี่เขาจะทำพญานาคหรือเปล่า นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ทางบันไดลงไปอ๋อนี่น่าจะข้ามน้ำนี้ได้นะ เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่านะ เห็นไหมคะท่านผู้ชมค่ะ นี่ อ๋ออันนี้องค์พญานาคราชวชิรนาคานะคะแล้วก็มีองค์พญานาคราชสุวรรณนาคาไหม
ลงไปด้วยเหรอ
มาเลย เราลงมาดูก่อนเฮ้ยเหมือนมีปลาตายอ่ะ ระวังนะลื่นนะ
ไม่ตาย
เหมือนเขายังไม่ตายหรอกยังไม่ตายจริงด้วย โอ้
ไม่ลงได้ไหมไม่ลง
มาลงมามันจะได้ล้างสิ่งที่ไม่ดีมา
โอ๊ย
ลงมาตามฉันเลย
ไม่เอากลัว
มา ระวังล้มนะเกาะเกาะ ว้ายอันนี้อยู่กลางน้ำนะคะท่านผู้ชมค่ะ น้ำท่วม